สวัสดีครับ สวัสดีทาสแมวทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับแล้วก็จะไปงานประกวดแมวนะฮะ งานประกวดแมวงานแรกของปีนี้นะครับ แต่ว่าไปดูอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราต้องเอาแมวไปประกวดนะครับ ถึงจะสามารถเข้าไปดูในงานได้นะฮะ วันนี้นะฮะเราก็เลยจะเอาน้องวันอาทิตย์นะครับ ไปประกวดนะฮะ นี่น้องวันอาทิตย์นี่ สำรวจใหญ่เลยสำรวจใหญ่เลย เดี๋ยวเราก็จะเอาน้องอาทิตย์นะครับ ไปร่วมงานนะฮะเพื่อจะได้เข้าไปดูงานประกวดในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีน้องวันอังคารนะครับของพี่เรานะฮะก็ไปด้วยกันไปดูงานด้วยกันนะประกวดนะฮะก็จะมี2แบบนะฮะแต่ว่าวันอาทิตย์นะฮะก็จะประกวดรุ่นของ CFA นะฮะเดี๋ยวเราก็ไปดูนะครับว่าจะมีแมวเยอะขนาดไหนนะครับในงานนี้นะครับ ไปดูกัน สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในงานเรียบร้อยนะครับ คนเยอะมากๆเลย ก็มีแมวเยอะมากนะครับ มีทั้งแมวเด็กแล้วก็แมวโตนะฮะตอนนี้ทุกคนก็เตรียมตัวนะครับ ก็กลุ่มแมวกันใหญ่เลยนะฮะเพื่อที่จะได้จะนำไปประกวดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูแมวกันในงานมีอะไรบ้าง ทีนี้นะครับเราก็จะได้นี่ครับ นี่ เป็นสมุดนะครับในการประกวดนะครับ ก็จะมีรายชื่อแมวนะครับ ข้างในแล้วก็ มาดูว่า วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์อยู่ลำดับที่50นี่50นะครับ ตอนนี้นะครับกรรมการก็ได้ทำการตรวจแมวโตอยู่นะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่าเขาตรวจยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับแต่ละคนนะครับ ก็จะมีบ้านของตัวเองมานะฮะดู ก็เอาไว้ให้น้องแมวนะครับพักผ่อนจะได้ไม่เครียดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูถ้วยรางวัลนะครับ ของงานนี้นะฮะ Hot Summer CFA นะครับ งานนี้จะมีประกวด2แบบนะฮะ ก็จะมีทั้ง CFA นะครับ แล้วก็รุ่นธรรมดาทั่วไปนะครับ นี่ในงานนะครับ ก็จะมีแบบประกวดทั้งแบบแมวเด็ก แมวโตแล้วก็ แมวทำหมันนะครับ เราก็จะแบ่งรุ่นกันไปนะครับ ก็จะมีหลายรุ่นมากๆเลย น้องวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็น้องวันอังคารนะครับ เรามาประกวดในรุ่นของแมวเด็กนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าแมวเด็กของคนอื่นจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ฟาร์มคิดที่คิดนะครับ ฟาร์มพี่วันศุกร์นะครับ ก็ได้ที่2มานี่ ว้าว ได้รางวัลในรุ่นแมวเด็กด้วยนะ แต่เขามา3ตัว เดี๋ยวมีแมวโตอีก ฟาร์มนี้เป็นตาสองสี น่าจะอันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยนะครับ ก็ใครที่อยากได้ตาสองสีลองไป ดูได้นะครับ ในเพจ Facebook นะครับ คิดซี่คิดนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นให้ ตอนนี้นะครับเราก็ รออยู่นะฮะ ก็ได้พาน้องวันอังคารมาด้วยนะครับ นี่น้องวันอังคาร อันนี้พี่เรานะครับ เป็นเจ้าของน้องวันอังคารนะครับ นี่มาด้วยกัน อันนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบประกวดแมวเด็กนะฮะ หรือว่ารุ่น kitten นะครับ ก็คือเป็นรุ่นเดียวกับน้องอาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวเรา ไปดูนะครับว่า น้องอาทิตย์จะเป็นยังไงบ้างครับ ในการประกวดครั้งนี้นะ ถึงคิวแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาวันอาทิตย์นะครับ ไปเข้ากรงรอตรวจก่อนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับงานประกวดแมวครั้งแรกในปีนี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทุกๆคนนะครับ ก็แมวสวยมากๆเลยจริงๆนะฮะในงานนี้นะครับ ทุกตัวเลยน่ารักมากๆเลย ซึ่งโหงานนี้แบบแมวมาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ วันอาทิตย์นะครับ รอบนี้ก็ไม่ได้รับรางวัลนะครับ ก็ไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วฮะเพราะว่าเราอยากไปดูงานแมวนะครับ เราก็เลยเอาวันอาทิตย์เนี่ยครับไปเข้าไปประกวดดูนะครับ เพื่อจะได้เข้าไปงานแมว ก็ไปเก็บบรรยากาศมาให้ทุกๆคนดูนะครับ เดี๋ยวเรานะฮะก็ต้องขอตัวพาน้องอาทิตย์ไปพักผ่อนก่อนนะครับ ตอนนี้ น้องอาทิตย์ก็ค่อนข้างเพลียมากๆแล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบายวันอาทิตย์อ่ะไปไหนแล้ววันอาทิตย์ เดี๋ยวบ๊ายบายก่อน